สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ขอนำเสนออาคารสำนักงาน 6 ชั้นทำเลดี ห่างจากถนนลาดพร้าวเพียง 200 เมตร และยังใกล้รถไฟเพียง 500 เมตร ในเรื่องของทำเลถือว่าดีมากๆเลยค่ะ ในส่วนของตัวอาคารจะเป็นอาคารพาณิชย์ที่รีโนเวทแล้วพร้อมใช้งาน ด้านหน้าอาคารติดตั้งประตูอัตโนมัติให้แล้วถึง 4 ตัว เข้ามาภายในตัวอาคารจะเจอห้องโถงขนาดใหญ่ ซึ่งภายในสามารถทำเป็นที่จอดรถจอดได้สูงถึง 16 คัน และได้มีการติดตั้งลิฟต์ขนาดใหญ่ที่รองรับน้ำหนักได้ถึง 1,050 กิโลกรัมต่อการใช้งาน 1 ครั้ง สามารถโดยสารทุกชั้นได้ถึงชั้น 6 เพื่อระบบความปลอดภัยทุกชั้นจะมีอุปกรณ์ดับเพลิงให้แล้วเรียบร้อย ที่เราเห็นนี้จะเป็นห้องเก็บของอเนกประสงค์ชั้น 1นอกจากลิฟต์โดยสารแล้วยังมีบันไดให้ขึ้นลงได้อีกทุกชั้น เดี๋ยวเราพาไปดูรายละเอียดของแต่ละชั้นกันค่ะ กดลิฟต์ขึ้นมาชั้น 2 จะเจอชั้นลอย ชั้นลอยนี้จะเป็นห้องโถงขนาดใหญ่ สามารถตกแต่งให้เป็นส่วนออฟฟิศย่อยที่มีขนาดเล็กกว่าชั้นบนได้ เพราะถึงแม้จะเป็นชั้นลอยแต่ก็มีห้องน้ำแยกชายหญิงให้แล้วเรียบร้อย ถัดจากชั้นลอยขึ้นไปชั้น 3 ชั้น 4 และชั้น 5 ทั้ง 3 ชั้นจะมีเลเยอท์รูปแบบและหน้าตาที่เหมือนกัน อาคารตึกนี้ได้รับการรีโนเวทใหม่หมดทั้งตึก ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟที่ติดตั้งแบบ 3 เฟส และยังติดตั้งอุปกรณ์อลูมิเนียมและกระจกใหม่หมดทั้งหลัง ปรับเปลี่ยนงานฝ้าและงานพื้นใหม่หมดทั้งหลัง ทำให้ตัวอาคารดูใหม่สวยงามทันสมัยและพร้อมใช้งานมากยิ่งขึ้น ด้านหลังอาคารจะมีระเบียงสำหรับวางคอมแอร์ทุกชั้น และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ จะมีห้องน้ำแยกชายและหญิงในทุกๆชั้นเลย ถัดจากชั้น 5 เราขึ้นไปที่ชั้น 6 ชั้น 6 จะเป็นห้องโถงโล่งขนาดใหญ่ ชั้นนี้เดิมทีเป็นชั้นดาดฟ้า เพื่อเพิ่มพื้นที่การใช้งาน จึงได้มีการทำโครงเหล็ก ทำหลังคาและติดฉนวนกันความร้อนเพื่อให้ตรงนี้ใช้งานได้เพิ่มเติม สำหรับท่านไหนที่กำลังมองหาอาคารสำนักงาน ขนาดไม่เกิน 2,000 ตารางเมตร ที่อยู่ย่านธุรกิจ ทำเลดีใกล้รถไฟ หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือจะโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ